สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมแฟนเพจสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel ครับบ่าวศักดิ์สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตั้งใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับพี่น้องเหลือแต่อีกบ่กี่ระบบนะครับวันนี้บ่าวศักดิ์สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศของทีมงานพ่อค้าแม่ขายนะครับ ผมเพิ่นสิมาขายของมื้อแลงครับ ผมป๊าดสุดยอดเลยครับผมนี่ครับทีมงานแม่ค้าเพิ่นมาเตรียมขายของมื้อแลงครับ ผมมาให้ขายบริการเครื่องดื่มนะครับ ผมอาหารต่างๆนะครับ ให้พี่น้องผู้ที่มาฟังลำมื้อแลงนะครับได้มีได้กินนะครับ ผมพี่น้องครับ พี่น้องมาชมงานมื้อแลงก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยครับเด้อพี่น้องครับนี่ทีมงานแม่ค้านะครับ ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงอยู่บ้านผือครับตำบลรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์พี่น้องครับ สถานที่กว้างขวางครับผมสถานที่กว้างขวางครับสวัสดีครับไอ้ไส้ครับได้มองหรือเปล่าครับบัดนี้
ได้มองแล้วครับ
มองนี้เลยบ่ครับไอ้
อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ
อ๋อครับผมครับพี่น้อง FC มาฟังลำมื้อแลงครับอย่าลืมอุดหนุนกันครับผมครับผม
ลูกทีมยังสิได้เห็น
แม่นครับแม่นนะครับพี่น้องเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆครับผมว่าสิเป็นพี่น้องค้าแม่ขายครับพู้นโอ้ปักกันไว้หลายเลยครับสถานที่ดีครับพี่น้องครับกว้างขวางครับเปิดอาญาคือเก่าครับพี่น้องบ่สิเป็นทั้งพ่อค้าแม่ค้าครับบ่สิเป็นทั้งท่านผู้ชมมื้อแลงนะครับเต็มที่แน่นอนนะครับขอให้เฮงๆมันๆครับเฮงๆมันๆกันสู่คนเด้อครับเด้อมื้อแลงครับทีมงานพ่อค้าเฮานะครับผู้มาสร้างสีสันในงานนะครับโอ้อ่อนซ้อนครับ
ที่ข่อยที่ทองคำไปแล้วมองอ่ะ
เออนั่นบริเวณหม้องเที่ยวงานมื้อแลงครับพี่น้องครับโอ้ยแนวกินแนวอยากบ่อึดบ่อยากพี่น้องครับสุดยอดสุดยอดครับ นี่ก็คือนะครับบรรยากาศของ ทีมงานนะครับ พ่อค้าเพิ่นนะครับบริเวณด้านนอกนะครับ ก็สิมีอีกทีมหนึ่งก็คือทีมด้านในนะครับ ด้านในนี่คือด้านในสังกะสีนะครับพี่น้องครับ สุดยอดคักเอาโหลดพี่น้องครับ คักเอาโหลดคือเก่านะครับ คักแท้ม่วนแท้แล้วครับมื้อแลง แม่นคือเก่าครับผมพี่น้องครับว่าสิเป็นทั้งพ่อค้าแม่ขายว่าสิเป็นทั้งท่านผู้ชมครับมื้อแลง มาเด้อพี่น้องครับมาให้กำลังแรงใจกันหลายๆครับผมมื้อแลงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีครับน้าครับได้หมองลงหรือเปล่าครับผม
ได้แล้วเนาะได้
ว่าโอ้
ทั้งหมู่เพิ่นพุ่นแหละ
ครับ ประตูทางเขาเพิ่นไว้หม้องใดครับเพิ่นว่า
ไปทางพุ่นลงไปทางหน้า
โอ้ทางหน้าเลยแม่นบ่ครับโอ้ลงขายของมื้อนี้ก็เหมาะเลยครับหม้อง เดิน หาแนวกินแนวอยากครับมื้อแลงพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องมาก็มาอุดหนุนกันเด้อครับเด้อ ครับทีมงาน ผู้ สร้างสีสันนะครับในงาน นะครับมื้อแลง พี่น้องครับอุดหนุนกันทุกๆร้านนะครับ ครับพ่อค้าแม่ขายเพิ่นกำลังเตรียมของจะลงครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ เต็มที่เหมือนเดิมนะครับมื้อแลง สุดยอดสุดยอด น่าจะเป็นแถวนี้เลี่ยงเลยครับพี่น้องครับ อาจจะเลี่ยงยาวนะครับตามที่เบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นกำลังเตรียมห้องไผห้องมันอยู่ครับพี่น้องครับนี่ เฮ็ดเป็นสุ่มเป็นสุ่มเลี่ยงยาวว้ามื้อแลง แนวกินแนวอยากบ่อึดครับพี่น้อง มาฮอดมาถึงก็ อุดหนุนกันไปครับผมพี่น้องครับทุกๆร้าน นี่ครับ ครับผมครับ FC แฟนคลับเพิ่นป้าเตรียมสาดเตรียมหยังมาแล้วครับพี่น้องครับ เตรียมสาดเตรียมเสื้อ นี่ครับบริเวณนี้เหมาะสมแฮงครับพี่น้องครับสถานที่นี่ สวยงามเลยครับพี่น้องครับสำหรับพ่อค้าเพิ่นนะครับ ลงของขายกันในงานมื้อแลงนะครับ พี่น้อง เฮงๆมันๆกันทุกร้านเด้อครับเด้อมื้อแลง ครับมาเบิ่งหมอลำ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับตอนนี้ครับหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พี่น้องเขาบ่เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงเตยสอดแจ้งครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ